เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ถ้าเรามีความฝัน แต่เราไม่ไม่เอาไม่ได้ <laughs> ถ้าเรามีความฝันแล้วเราไม่สร้าง เราก็จะถูกจ้างให้ไปสร้างความฝันของคนอื่นหญ้าลูซี่ของเราก็สูงประมาณ คืบหนึ่งประมาณเท่าไหร่สิบห้าเซนได้ ชุดไม่พร้อมแต่ใจพร้อมมาก <laughs> สดชื่นมากเลย อากาศเย็นยามเย็น ตอนนี้เรามีการแก้ไขระบบน้ำทีแรกอะระวังระบบน้ำท่อเมนของเรานะคะ จะอยู่หัวแปลง แต่ว่ามันมีปัญหาแรงดันน้ำพอปลายสายปุ๊บแรงดันน้ำเนี่ยมันจะน้อย จากการที่ฝนตกมันทำให้ปัญหาของเราเกิดขึ้นมีการกัดเซาะการแก้ไขปัญหาของเราก็คือหญ้าแฝกเนี่ยนะคะ เราปลูกกันได้ประมาณ เราไม่ไม่เอาไม่ได้ <laughs> ถ้าเรามีความฝันแล้วเราไม่สร้าง เราก็จะถูกจ้างให้ไปสร้างความฝันของคนอื่น สวัสดีค่ะทุกคน ไม่เจอกันนาน วันนี้ตุ๊กก็มีโอกาสได้มาดูความคืบหน้าประมาณหนึ่งเดือนได้นะคะ ที่เราเริ่มลงมือทำกันมา ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ไปดูกันค่ะ หญ้าลูซี่ที่เราปลูกกันเมื่อประมาณหนึ่งพฤษภานะคะ วันนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้วนะคะหญ้าลูซี่ของเรา สูงประมาณสิบห้าเซนได้แล้วนะคะ มันเริ่มเห็นสีเขียว เริ่มเห็นเป็นแบบเป็นเป็นเป็นกอหญ้า ตรงนี้มันเป็นแอ่งมันเป็นมันเป็นที่ลุ่มที่น้ำแช่อยู่นะคะ มันไม่ค่อยขึ้นแต่มันก็ขึ้นนะคะ แต่ว่ามันน่าจะถูกโคลน ถูกโคลนถมเมล็ด มันเลยทำให้ขึ้นช้ากว่า ก็สูงประมาณ คืบหนึ่งประมาณเท่าไหร่สิบห้าเซนได้ สูงกว่ามือสูงกว่ามืออีกอะ ลูซี่ยี่สิบวันประมาณนั้นสิบเก้าวัน ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยขึ้นเนาะมันยังบางอยู่ เราได้ทำการซ่อมเพิ่ม เมื่อวันนั้นที่เราหว่านพันธุ์เพิ่มกัน มองไม่เห็นว่ามันยังไม่ได้คาด เพราะว่ามันมืดเรามาคาดกันค่ะทุกคน ชุดไม่พร้อมแต่ใจพร้อมมาก <laughs> สดชื่นมากเลย อากาศเย็นยามเย็น เรามาดูแปลงหญ้าของแพงโกล่ากันค่ะ แพงโกล่าเนี่ยเราก็ปลูกวันเดียวกับที่ปลูกลูซี่คือวันที่หนึ่งน้องผ่านมาสิบเก้าวัน ก็เริ่มมีเกิดให้เห็นบ้างแล้วนี่ อันนี้เริ่มขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่ามันจะขึ้นช้าหน่อยนะคะ ตอนนี้เรามีการแก้ไขระบบน้ำทีแรกอะระวางระบบน้ำท่อเมนของเรานะคะ จะอยู่หัวแปลง แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่แบบ แรงดันน้ำพอปลายสายปุ๊บแรงดันน้ำเนี่ยมันจะน้อย ตอนนี้เราได้แก้ระบบน้ำของเราแล้วก็คือเอาเอาท่อเมนมาไว้ตรงกลางแปลง เวลาเราปล่อยน้ำเราก็จะปล่อยทีละฝั่งนะ เมื่อวานฝนตกเราไปดูน้ำที่สระกันค่ะว่ามันจะแบบโอ้เต็มสระหรือยังไปค่ะ ค่ะและตรงขอบสระของเราตรงนี้นะคะ ตรงที่ขอบสระเนี่ยเนาะมันมีพื้นที่ประมาณประมาณสองเมตรเราก็เลยเอาหญ้าเมอร์บิวด้ามาปลูกเพื่อให้รักษาหน้าดินในการที่ไม่ให้ฝนตกลงมาแล้วทำให้หน้าดินเสีย จากการที่ฝนตกมันทำให้ปัญหาของเราเกิดขึ้นมีการกัดเซาะการแก้ไขปัญหาของเราก็คือเอาฟางข้าวมาโรยหน้าดินเพื่อรักษาสภาพหน้าดินไม่ให้น้ำมันกัดเซาะลงไปนะคะ แล้วเราก็ยังปลูกปลูกหญ้าแฝกหญ้าแฝกเนี่ยนะคะ เราปลูกกันได้ประมาณสองอาทิตย์ได้ จากที่สังเกตเพื่อนๆเห็นไหมคะหญ้าแฝกที่เราปลูกไว้เนี่ยค่ะ มีการแตกกอออกมา คือมันฟื้นจากที่เราซื้อมาเป็นหน่อ จากขอบสระตรงนี้เราก็เลยได้ทำเพิงที่พัก เล็กๆชั่วคราวไว้กันแดดกันลมก่อนเบื้องต้น เห็นไหมคะ ที่ฟาร์มเรามีอะไร ได้ปลูกต้นกระท่อมไว้ทั้งหมดสามต้น ตอนนี้ฟื้นแล้วค่ะ เอาลงได้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว แล้วก็ตอนนี้ตุ๊กกำลังจะหา ปลามาเลี้ยง ก็แพลนว่าจะเป็นปลาทับทิมปลานิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ดูดูอยู่ยังไม่ได้สั่งเลย จบไหม กำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ แปลงหญ้าตรงนี้เป็นแปลงที่เราเพิ่งหว่านทีหลังนะคะ เดิมมันเป็น ป่าอ้อย เราได้รื้อตออ้อยออกแล้ว แล้วเราก็มีการหว่านเมล็ดพันธุ์ลูซี่ใหม่ เพิ่งหว่านไปได้ห้าวัน เราจะเห็นความงอกของหญ้าลูซี่ แต่ว่ามันก็จะมีหญ้าธรรมชาติปนๆอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแปลงนี้เรา plan ที่จะให้วัวเดินกิน ที่มันเป็น เป็นแอ่ง เป็นแอ่งเป็นน้ำขัง หญ้าก็จะขึ้นได้ดี นี่ตรงที่เป็นรอยเท้าที่เราเดินอะ ดูดิ เป็นรอยเท้าคนเดิน แต่มันจะตายไหม